สำหรับในคลิปนี้เราจะคุยเกี่ยวกับเรื่องเพชรกันล้วนๆนะครับ โดยผมสรุปก่อนเอารูปนี้ขึ้นให้ดูเนื่องจากว่าตัวเกม มีคนรวบรวมข้อมูลมาแล้วให้เครดิตเขาด้วยนะครับ คุณกาลา X นะฮะก็มีในส่วนของ หนึ่ง ปีเนี่ยได้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ เพชร ตีว่า เจ็ดพัน เฉลี่ย หรือเรียกง่ายๆ ทุกๆ หก เดือนจะได้อยู่ที่ สามพันห้าร้อย เพชร เอาละทีนี้เรามาคุยว่า ไอ้หกปีอ่ะ จะได้กี่เพชร สมมุติว่าตอนนี้เป็นศูนย์เลยนะ เป็นศูนย์นะ แต่ผมจะนับศูนย์หลังจากตู้แชงนะครับ ผมจะไม่นับศูนย์ตอนนี้นะ หลังจากตู้แชงหรือพ่อออกหรืออีก ยี่สิบ วันนี้ ยี่สิบ วันนี้ออกสิ้นเดือนต้นเดือนนั่นแหละเอาง่ายต้นเดือนหน้าต้นเดือนหนึ่ง นะครับ ต้นเดือนหนึ่งต้นเดือนตุลานะฮะ และ หก ปีมันจะไปจบอยู่ที่ประมาณเดือนสอง โดยเฉลี่ย ห้าถึงหก เดือนเนี่ยเพื่อนๆจะได้อยู่ที่ประมาณ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย เพชร จบเรื่องเพชรก่อน ตรงนี้นะ โอเคไหม สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย เพชร คือคุณได้แน่ๆ วงเล็บ หากมีตู้ประมาณนี้ห้ามสุ่มนะ ห้ามนะครับ หลังจากนี้ผมก็ไม่สุ่มนะ ยกเว้นว่าเป็นออฟโจมตีจะยอมสุ่ม แต่เนื่องจาก ไอ ดี ของผมเนี่ยมันด่านลงยังไม่ครบ ผมจะได้เพชรอีกประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เพชรอีก อันนี้คือ ไอ ดี ของผมนะ ผมเลยยอมสุ่ม เพราะผมคำนวณแล้วว่ามันถึงเห็นป่ะ ด่านยังไม่ได้ลงเลย เขียยัง เออ อันนี้คือ ไอ ดี ของผมนะ ส่วน ไอ ดี เพื่อนๆ ถ้า ลงด่านหมดแล้ว แปลว่าเพชรศูนย์ไปเลย ก็ไม่ควรสุ่มเลยนะครับ อันนี้เอาให้ชัดตรงนี้ก่อน เอาละ ทีนี้เดี๋ยวเราคุยต่อว่า หลังจากเนี้ย มันมีปัญหาคือตัวละครโรเจอร์วิ่งจะเข้ามา เดี๋ยวมีคนบอกว่าแอดมึงรู้ได้ยังไง เนื่องจากผมเล่นเกมนี้มาค่อนข้างนานเนาะสามปีแล้วมั้ง ทีเนี้ย ผมสามารถคำนวณได้อ่ะเดี๋ยวมีคนงงว่าคำนวณได้จากไหนเนาะ ไม่เกินสามเดือนที่แล้ว เอส ยามาโตะเข้า แล้วทีเนี้ยมันเว้นช่วงกลางก็คือตัวละครบล็อตลุจิกับในส่วนของแชงเข้ามา ดังนั้นเนี่ยพ่อมันเลยยังไม่มา แต่พ่อดันมาตอนนี้พร้อมแชงเห็นไหม หลังจากพ่อเอาง่ายๆไม่เกินเดือนสิบเอ็ด ผมให้เต็มที่ไม่เกินเดือนสิบเอ็ด โรเจอร์วิ่งจะเข้ามา ซึ่งเมื่อกี้ เอ่อไม่ใช่เมื่อกี้ ผมได้ลงคลิปไปแล้วนะครับว่าตัวละครที่ควรจำเป็นที่จะต้องมีคือหนึ่งนิกะ สองโรเจอร์วิ่ง สามแชงขาว อันเนี้ย ต้องมีจนกว่าจะมีตัวละครมาทดแทน เดี๋ยวมีคนบอกว่าแล้วตัวที่ทดแทนมันอะ มาเมื่อไหร่ตอบไม่ได้ กูไม่ใช่ จี เอ็ม ตอบไม่ได้นะ แต่ตัวที่ต้องมาทดแทนมันได้คือจะต้องเป็นตัวที่มี skill สองแบบมัน ต้องมีการสถานะแบบมัน และต้องมีดึงธงไม่สนศัตรูแบบมัน ต้องเป็นแบบเดียวกัน เท่านั้นนะครับ ย้ำว่าเท่านั้น ซึ่งส่วนตัวคิดว่าน่าจะไม่มี อาจจะเป็นแนว warp อันนี้คือที่คิดเองนะ เช่น เป็นไคโดวิ่ง แต่ว่าไคโดวิ่งเขียวอ่ะ อ่า อาจจะเฉยๆนะ ถ้าพูดในกรณีที่ buff และให้เล่นได้แล้วกัน มันต้องเพิ่มกันสถานะให้กับตัวมันครับคืออยู่ธงศัตรูจะเหมือนโรเจอร์เลยแต่ warp โอเคป่ะแค่เพิ่มกันสถานะตอนอยู่ธงศัตรูอะไคโดก็เล่นได้แล้วจริงๆฆ่าน้องงูยังได้เลยเออถ้ามัน buff นะถ้า buff นะอันนี้วงเล็บดังนั้นหมายความว่าหลังจากนี้ตัวละครวิ่งตัวใหม่ที่มันจะมาส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นแนวนี้ โอเคยังมันต้องเป็นแนวเนี้ยเท่านั้นไม่งั้นเล่นไม่ได้ เขียยังแต่ว่าทีนี้มันจะมีอะไรเพิ่มเติมตอบยังไม่ได้อาจจะลด damage มากขึ้นอาจจะตีแรงมากขึ้นอะไรว่าไปหรือเรียกง่ายๆครับมันน่าจะเป็นตัวละครคล้ายๆแชงอีกก็ได้แต่มีเพิ่มเติมดึงธงไม่สนศัตรูซึ่งแชงไม่มี ชัดเจนยังไอตัวแบบนั้นอะที่มันจะมาแทนแต่ตอนนี้ยังไม่มาแน่ๆหกปีอะคิดว่าไม่มีด้วยซ้ำ หกปีส่วนตัวคิดว่าไม่มีนะครับดังนั้นหมายความว่าน่าจะเป็นสายหมัดหรือโล่ในหกปีนะก็เรียกง่ายๆว่า จำเป็นอะ บอกเลยว่าจำเป็นมากดังนั้นเมื่อกี้ที่พูดว่า สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย เนี่ยเพื่อนๆควรหัก โรเจอร์วิ่งไว้ด้วยนะเพราะมันเป็นสาย โอ้โหแม่งคุ้มอะสำหรับตัวนี้นะ ตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงตอนนี้สิ้นปีเล่นได้ยาวหนึ่งปีคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วและหลังจากนี้ก็คิดว่าน่าจะเล่นได้ต่อ เพราะว่าตัวมาแทนมันไม่มีเลยนะครับหมายความว่าถ้าอย่างเงี้ยถ้าใครจะยัดเศษหนึ่งร้อยเลยได้ไหมคำตอบคือได้ครับได้เลยแต่ผมไม่ยัดนะเพราะผมแค่ดองไว้เผื่อตัวหน้าเฉยๆแต่จริงๆอ่ะเดี๋ยวผมก็น่าจะเอาไปวิ่งเพิ่มเติมสำหรับตัวละครตัวนี้นะดังนั้นเนี่ยเอาให้เข้าใจก่อนว่า สามพันห้าร้อย เพชรเมื่อกี้คุณต้องหั่นกับโรเจอร์ดำด้วยนะสมมติถ้าโรเจอร์ดำตัวนี้มาเดือนสิบเอ็ด คุณก็ต้องหักไปอีก สองพันห้าร้อย นั่นเองเพชรคุณก็อาจจะไม่เอ่อไม่ทันในต่อหกปีเนาะแต่ต่อหกปีมันได้สองเด้งนะครับซึ่งผมเคยบอกแผนไปแล้วเรียกง่ายๆว่าเราจะสุ่มกันตอนตัวที่สามแต่ตอนตัวที่สองอ่ะ มันจะเป็นในส่วนของตู้บัตรดำแบบนี้ตัวสองจะอยู่ตู้บัตรดำเนาะและตัวที่สามมันมันจะแทรกแบบแช้งอย่างนี้เดี๋ยวเราจะไปสุ่มตู้แทรก พอการันตีบัตรดำปึ้งคุณก็จะได้สองเด้งแต่หกปีอ่ะ เราจะได้ตามนี้ ในกรณีที่มีเพชรไม่ต่ำกว่า สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย เท่านั้นนะครับถ้าต่ำกว่านั้นตัวใครตัวมันเด้ออ่ะถือว่าผมบอกแผนให้แล้วเป็นประมาณนี้นะสรุปอีกหนึ่งทีเนาะก็เพชรอยู่ที่ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย ถ้าไม่สุ่มอะไรเลยและคลิปนี้ย้ำอีกหนึ่งทีก็คือโรเจอร์ดำสำคัญมาก ซึ่งหลายๆ ไอ ดี เพิ่งซื้อ ไอ ดี ดองเพชรไม่มีพอไม่มีมึงลุ้นแล้วล่ะถ้าได้ก็รอดตัว ถ้า ได้แบบในกรณีที่การันตีเพชรคุณอาจจะไม่พอหกปีนะถือว่าผมบอกย้ำตรงนี้แล้วนะแต่สมมุติถ้าห้าร้อยเพชรออกโอเคครับคนดวงดีคุณไปต่อได้เลยแต่อย่าง ไอ ดี ของผมที่ผมซื้อมาเพราะว่า มันมีโรเจอร์ดำอยู่แล้ว และเพชรอ่ะ คือผมเผื่อว่าเปิดได้ยันตัวสุดท้ายการันตีแน่ๆอยู่แล้วซึ่งก็ได้จริงตามที่คิดสองเด้งจบตามนั้นที่เหลือผมก็ดองหกปีขั้นต่ำได้สองตัวหมายความว่า ไอ ดี เนี้ยจากเจ็ดตัวก็จะเป็นสิบสองตัวโดยทันที หวังว่าเพื่อนๆน่าจะเข้าใจความหมายเนาะ หาซื้อ ไอ ดี ประมาณนี้มาเล่นนะอย่าอย่าไปซื้อ ไอ ดี ดองเพชรเพราะผมก็ไม่เคยแนะนำตั้งแต่ต้นเพราะมันไม่คุ้มอย่างเงี้ยคุ้มกว่า ที่เหลือก็ลองดูแล้วกันถ้าหา ไอ ดี แบบผมได้ก็ยินดีด้วยแต่หายากผมบอกเลยถ้าเจออย่างเงี้ยโพสต์ขายอ่ะพันสองพันอ่ะไม่เกินสิบห้านาทีก็ออกแล้วอ่ะเคลียร์คลิปนี้เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะถือว่าสรุปให้หมดแล้วสำหรับเรื่องเพชรเนาะ